สวัสดีค่ะ 안녕하세요 พบกับบอกเล่าเกาหลีอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่สิบสอง ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนาน วันนี้เราจะมาพูดกันต่อถึงเรื่องเอ่อการพูดถึงความน่าจะเป็นหรือว่าการเดาในภาษาเกาหลีกันค่ะ อืม ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงไวยากรณ์ที่ พูดถึงการเดาในภาษาเกาหลีสองตัว นั่นก็คือ 것 같아 กับ 겠다 กันไปแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปที่แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้เรามาดูกันต่อสำหรับกับไวยากรณ์ที่พูดถึงการเดาในภาษาเกาหลี อีกสามไวยากรณ์ด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือไวยากรณ์ นาโปตะ นะคะ หรือว่าอึนกาโปตะ นะคะ ไวยากรณ์ที่สองนะคะก็คือนีอึนหรือว่านึนตาชิปตะ นะคะ ไวยากรณ์ที่สามนะคะก็คืออึลกาโปตะ นะคะ ทั้งสามไวยากรณ์นี้เนี่ยใช้ในการเดาหมดเลยค่ะ ก็คือเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ น่าจะเป็นอย่างนี้นะ นะคะ <coughs> ทีนี้เรามาไล่ดูรายละเอียดกันทีละข้อนะคะว่าใช้ยังไงมีกฎอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะเริ่มจากไวยากรณ์นาโปตาหรือว่าอึนกาโปตากันก่อนนะคะ ไวยากรณ์นี้เนี่ยใช้ได้ทั้งกับคำกริยาคำคุณศัพท์ และก็คำนามด้วยค่ะ แต่สำหรับเรื่องเทนหรือว่าเรื่องเวลาเนี่ยหลักๆนะคะ ไวยากรณ์นี้เนี่ยจะใช้กับรูปปัจจุบันและก็รูปอดีตนะคะสำหรับรูปอนาคตเนี่ยใช้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมีวิธีการเปลี่ยนรูปที่ยุ่งยากคนเขาก็เลยไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่ พูดออกมาก็ฟังดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงการเดาในเรื่องอนาคตเนี่ยให้เลี่ยงไปใช้ไวยากรณ์ อึลกอกัตถะ อึลกอกัตถะจะฟังดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูหลักการกันค่ะ จะขอแยกหลักการออกเป็นสองหลักใหญ่ๆนะคะ นั่นก็คือรูปปัจจุบันและก็รูปอดีตนะคะ อย่างที่บอกว่าไวยากรณ์นี้ไม่ค่อยใช้กับรูปอนาคตนะคะ โดยที่รูปปัจจุบันในกรณีที่ใช้กับคำกริยานะคะ ให้ตามหลังด้วยนาโปตะ นาโปตะนะคะ โดยที่ไม่ต้องสนใจนะคะว่ามีหรือว่าไม่มีตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่นนะคะ 밖에 비가 오나 봐요 밖에 비가 오나 봐요 นะคะ ดูเหมือนข้างนอกฝนจะกำลังตกอยู่นะ นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่ใช้กับคำคุณศัพท์รูปปัจจุบันล่ะ ให้ตามด้วย 은가보다นะคะ ถ้ามีตัวสะกดก็ตามด้วย 은가보다 ถ้าไม่มีตัวสะกดให้ให้ใส่ตัวสะกดนีอึนเข้าไปก่อนนะคะ กลายเป็นนีอึนกาโบตานะคะ ยกตัวอย่างประโยค ยกตัวอย่างเช่น 이 빌딩은 진짜 높은가 봐요. 이 빌딩은 진짜 높은가 봐요. นะคะ ตึกนี้น่าจะสูงจริงๆนะ นะคะ แต่นะคะ แต่มีข้อสังเกตนิดนึงค่ะ เอ่อ เป็นข้อยกเว้นก็ว่าได้ ถ้าเป็นคำว่า อิตตะ อบตะ ที่แปลว่ามีและไม่มีนะคะ รวมทั้งคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยอิตตะและอบตะทั้งหลาย ยกตัวอย่างเช่น มาชิตตะ มาตบตะ ที่แปลว่าอร่อยและไม่อร่อยนะคะ เชมิอิตตะ เชมิอบตะ ที่แปลว่าสนุกและไม่สนุกนะคะ คำพวกนี้เนี่ยเป็นข้อยกเว้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำคุณศัพท์นะคะ แต่ให้ใช้หลักการเปลี่ยนรูป เดียวกับคำกริยานะคะ นั่นก็คือให้ตามด้วยนาโปตะ ไปดูตัวอย่างเป็นประโยคกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 그 식당 음식이 맛있나 봐요. 그 식당 음식이 맛있나 봐요. อาหารร้านนั้นน่าจะอร่อยนะ นะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าถ้าเป็นคำนามเนี่ยจะใช้ยังไง คำนามรูปปัจจุบันนะคะ ให้ตามด้วย 인가보다 인가보다 นะคะ ไม่ว่าจะมีหรือว่าไม่มีตัวสะกดก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น 그 사람이 경찰인가 봐요. 그 사람이 경찰인가 봐요 นะคะ คนคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจนะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ รูปปัจจุบันก็มีแค่นี้ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นรูปอดีตล่ะ รูปอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำกริยา คำคุณศัพท์ หรือว่าคำนาม ก็ให้ตามด้วยนาโปตาหมดเลยค่ะ แค่ผันเทนให้เป็นรูปอดีตก่อน แล้วค่อยตามด้วยนาโปตะก็ได้แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็น คำกริยาก่อนนะคะ 선생님이 갔나 봐요. 선생님이 갔나 봐요. คุณครูน่าจะไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูคำคุณศัพท์บ้าง ถ้าเป็นคำคุณศัพท์ก็ยกตัวอย่างเช่น 어제 많이 힘들었나 봐요.
어제 많이 힘들었나 봐요 นะคะ เมื่อวานนี้น่าจะเหนื่อยมากสินะ นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยอิตตะหรืออบตะกันบ้างนะคะ 그 영화가 재미없나 봐요. 그 영화가 재미없나 봐요 นะคะ หนังเรื่องนั้นน่าจะไม่สนุกนะคะ อ่ะ ทีนี้ประโยคสุดท้ายนะคะ ถ้าเป็นกรณีคำนามที่เป็นรูปอดีตนะคะ ก็จะเป็น 어제 길에서 본 사람이 친구였나 봐요. 어제 길에서 본 사람이 친구였나 봐요 นะคะ คนที่เจอริมถนนเมื่อวานนี้นะคะ น่าจะเป็นเพื่อนของคุณนะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่สอง ไวยากรณ์ที่สองกันนะคะ นั่นก็คือไวยากรณ์ นึนตาชิปตะนะคะ นึนตาชิปตะ ไวยากรณ์นี้ก็ เอ่อ ใช้ในการเดาเช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ ใช้ได้ทั้งกับคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์นะคะ โดยที่ใช้ได้ทั้งรูปอดีต ปัจจุบัน และก็อนาคตด้วยค่ะ มาดูรูปอดีตกันก่อนนะคะ ถ้าเป็นคำกริยาให้ตามด้วย นาชิปตะ นาชิปตะ นะคะ ยกตัวอย่างเช่น 선생님이 이미 퇴근했나 싶은데 내일 다시 오세요. 선생님이 이미 퇴근했나 싶은데 내일 다시 오세요. นะคะ คุณครูน่าจะเลิกงานแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ นะคะ ถ้าเป็นคำคุณศัพท์รูปอดีตนะคะ ให้ตามด้วย ทาชิปตะ ทาชิปตะ นะคะ ยกตัวอย่างเช่น 몇 년 동안 안 봤는데 애들 다 컸다 싶네요. 몇 년 동안 안 봤는데 애들 다 컸다 싶네요. นะคะ ไม่ได้เจอกันหลายปี พวกเด็กๆน่าจะโตกันหมดแล้วสินะ นะคะ ต่อไปเนี่ย ถ้าเป็นรูปปัจจุบันนะคะ รูปปัจจุบันเริ่มจากคำกริยาก่อน ให้ตามด้วยนีอึนหรือว่านึนตาชิปตะนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ใส่นีอึนเข้าไปเป็นนีอึนตาชิปตะ ถ้ามีตัวสะกดก็เป็นนึนตาชิปตะ ยกตัวอย่างเช่น 그는 나를 피한다 싶다. 그는 나를 피 한다 싶다นะคะ เขาน่าจะหลบหน้าฉันอยู่นะคะ ถ้าเป็นคำคุณศัพท์รูปปัจจุบันนะคะ ให้ตามด้วย다 싶다 다 싶다ก็คือให้อยู่ในรูปพื้นฐานธรรมดา แล้วก็ตามด้วย싶다ก็พอแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 춥다 싶어서 두꺼운 옷을 입었어요. 춥다 싶어서 두꺼운 옷을 입었어요 นะคะ คิดว่าน่าจะหนาวก็เลยใส่เสื้อหนาๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูรูปอนาคตกันค่ะ ถ้าเป็นรูปอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์ก็ตาม ให้ตามด้วย 을까 싶다นะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ใส่รีอึลเป็นตัวสะกดเข้าไปเป็นรีอึลกา싶다ถ้ามีตัวสะกดก็ตามด้วย을까 싶다นะคะ ยกตัวอย่างเช่น 비 올까 싶어서 우산을 가져왔어요. 비 올까 싶어서 우산을 가져왔어요. คิดว่าฝนจะตกก็เลยพกร่มมาด้วยนะคะ อีกประโยคนึงนะคะ 혹시 배고플까 싶어 라면을 끓였어요. 혹시 배고플까 싶어 라면을 끓였어요 นะคะ เผื่อว่าจะหิวก็เลยต้มราเมนเอาไว้นะคะ แบบนี้เป็นต้น ทีนี้เรามาดูไวยากรณ์ที่สามกันค่ะ ไวยากรณ์สุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือไวยากรณ์อึลกาโปตา อึลกาโปตา ไวยากรณ์นี้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ใช้ง่ายมาก ใช้กับคำกริยาเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ใส่ตัวสะกดรีอึลเข้าไปเป็นรีอึลกาโปตานะคะ ถ้ามีตัวสะกดนะคะ ก็ตามด้วยอึลกาโปตานะคะ โดยที่ไวยากรณ์นี้เนี่ยจะใช้เดาเรื่องอนาคตเท่านั้นนะคะ เรื่องอนาคตเท่านั้น และก็มักจะใช้เดาในเรื่องที่เราเอ่อเป็นกังวล เป็นห่วงนะคะ หรือว่าเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ยกตัวอย่างประโยคเช่น 길이 막힐까봐 일찍 출, 출발했어요. 길이 막힐까봐 일찍 출발했어요. นะคะ คิดว่ารถน่าจะติด ก็เลยออกเดินทางแต่เช้า เห็นไหมคะ เป็นเรื่องที่เราเป็นห่วง เป็นกังวล ใช่ไหมคะ อีกประโยคนึงนะคะ 시험을 못 볼까봐 열심히 공부했어요. 시험을 못 볼까봐 열심히 공부했어요. นะคะ กลัวว่าจะสอบได้ไม่ดี ก็เลยตั้งใจเรียนนะคะ ข้อสามก็ง่ายๆค่ะ มีแค่นี้เท่านั้นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็เป็นอันจบหัวข้อเรื่องไวยากรณ์ที่พูดถึงการเดาในภาษาเกาหลีนะคะ เอ่อลองแต่งประโยคเองแล้วก็ใช้เอ่อไวยากรณ์ที่ต่างกันไปดูนะคะ ถ้ามีคำถามหรือว่ามีไวยากรณ์ที่อยากให้พูดถึงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ